สวัสดีครับ WrestleMania วันแรกจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตั้งโพสต์ไว้ในคอมมูละคิดเห็นยังไงก็มาคุยกันนะครับ ส่วนหัวข้อวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ WrestleMania ตรงๆ แต่มีบ้างนิดหน่อย Jeff Hardy คือนักมวยปล้ำที่ขึ้นชื่อว่ามีลีลาการปล้ำเร้าใจแถมเสี่ยงตาย ซึ่งฉากเสี่ยงตายส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นในแมตช์ไต่บันได และการปล้ำแบบทุ่มเทเกินร้อยเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้ Jeff Hardy กลายเป็นที่รักของแฟนๆ Jeff Hardy กับแมตช์ไต่บันไดถือว่าเป็นของคู่กัน ซึ่งก่อนที่จะผันตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยว เจฟก็จับคู่กับพี่ชาย Matt Hardy ในนาม Hardy Boyz ขึ้นปล้ำทั้งแมตช์ไต่บันไดทั้งแมตช์ TLC กับ Edge and คริสเตียนแล้วก็ดัดลีย์บอยจนช่วงนั้นกลายเป็นช่วงเวลาสุดคลาสสิกของวงการมวยปล้ำไปเลยครับ หลังจากแยกกับพี่ชายเจฟก็ยังขึ้นปล้ำในแมตช์ไต่บันไดมาโดยตลอด ซึ่งก็มีทั้งสมหวังจากการเป็นผู้ชนะ แล้วก็แพ้บ้างในบางครั้งสลับกันไป แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือลีลาการปล้ำอันเร้าใจที่เจฟฝากไว้ในแมตช์ครับ และนี่คือ 5 เหตุการณ์เสี่ยงตายของ Jeff Hardy ในแมตช์ไต่บันไดครับ Swanton Bomb จากบันไดใส่ CM Punk ในศึกซัมเมอร์สแลมปี 2009 ย้อนกลับไปในปี 2009 เนื้อเรื่องระดับ main event ของ SmackDown ในช่วงนั้นคือการเปิดศึกกันระหว่าง Jeff Hardy กับ CM Punk โดยก่อนหน้านั้นเจฟเคยเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาแล้วหนึ่งสมัย จากการเอาชนะ Edge ในแมตช์ไต่บันไดที่เกิดขึ้นในศึก Extreme Rules แต่หลังจากนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่ชื่อ CM Punk ก็ดันออกมาใช้กระเป๋า Money the Bank ทำให้เจฟเสียแชมป์ไปทั้งที่เพิ่งจะได้มาแค่แป๊บเดียว จากนั้นทั้งคู่ก็เปิดศึกกันมาเรื่อยๆ จนมาเจอกันในศึก Night of Champions ผลเป็นเจฟที่ชนะกลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสมัยที่ 2 แต่ CM Punk ก็ยังได้สิทธิ์รีแมตช์ใน SummerSlam ซึ่งคราวนี้พิเศษใส่ไข่ยิ่งกว่าเดิมครับ เพราะทั้งคู่จะต้องเจอกันในแมตช์ TLC ไฮไลท์สำคัญในแมตช์นี้เป็นจังหวะที่เจฟจับ CM Punk มานอนลงบนโต๊ะผู้บรรยาย จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนบันไดสูง 20 ฟุต และ Swanton Bomb พลีชีพลงมาใส่ CM Punk แบบเต็มๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงจะทุ่มเทเกินร้อยแต่สุดท้ายผู้ชนะก็ยังเป็น CM Punk ทำให้กลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสมัยที่ 3 ส่วนเจฟที่ถึงจะแพ้เนี่ย แต่ก็แพ้แบบได้ใจคนดู จากการทิ้งดิ่งลงมาจากความสูงกว่า 20 ฟุตครับ อุบัติเหตุของโจอี้เมอร์คิวรีในศึกอ r มาเกดดอนเมื่อปี 2006 ช็อตนี้ก็ช็อตเสี่ยงตายครับ แต่คนที่เสี่ยงตายนะไม่ใช่เจฟนะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมของ WWE ในศึกอ r มาเกดดอนเมื่อปี 2006 นี่คือเหตุการณ์ที่ขอใช้คำว่าเสียวไส้ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ WWE เลยครับ แรกเริ่มเดิมทีในแมตช์นี้เป็นการเจอกันระหว่างคู่ของพอลลอนดอนกับไบรอันเคนดริก แล้วก็วิลเลียมรีเกิลกับเดฟเทเลอร์ โดยมีแชมป์แท็กทีมของ WWE เป็นเดิมพัน แต่ก่อนที่แมตช์จะเริ่มเนี่ย เท็ดดี้ลอง GM ของ SmackDown ผู้ชื่นชอบแมตช์แท็กทีมเป็นชีวิตจิตใจ ก็ออกมาประกาศอะไรบางอย่าง เท็ดดี้ลองประกาศว่าแมตช์นี้จะถูกเปลี่ยนเป็นแมตช์ไต่บันได และจะไม่ได้ชิงแชมป์กันแค่ 2 ทีม พอพูดจบก็เปิดตัวอีก 2 ทีมที่เหลือคือ The Hardy Boyz แล้วก็ MNM ครับ พอแมตช์เริ่มขึ้น Hardy Boyz ก็เริ่มสร้างสรรค์แมตช์ไต่บันไดตามที่ถนัด Matt Hardy จับจอห์นนี่ไนโตรกับโจอี้เมอร์คิวรีมาเข้าจุด หลังจากนั้นเจฟจะเป็นคนกระโดดมาเหยียบบริเวณหัวของบันไดที่อยู่ในสภาพคานดีดคานงัด ศัพท์ของน้าติงอะนะ ซึ่งการทำแบบนั้นจะทำให้ปลายของบันไดเนี่ยเด้งขึ้นมากระแทกใส่หน้าคู่หู MNM 1000 IQ ปะล่ะ ซับซ้อนจัดๆ แต่เกิดเหตุการณ์ผิดคิวขึ้นมาจนได้ ในจังหวะที่บันไดเด้งขึ้นมากระแทกหน้านั่นแหละครับ สำหรับจอห์นนี่ไนโตรนั้นไม่มีปัญหาอะไรสบายมากม่องห่วง แต่สำหรับโจอี้เมอร์คิวรีเนี่ยไม่ใช่ม่องห่วงครับ ต้องบอกว่าใกล้ม่องเลยแหละ โดนบันไดบาดเข้าหน้าเต็มๆ เลือดเนี่ยไหลยังกระเปิดก๊อก เดือดร้อนทีมแพทย์ต้องออกมาดูอาการแบบด่วนจี นี่เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากนะครับ โชคดีที่ไม่รุนแรงถึงชีวิต แต่ก็ทำให้โจอี้เมอร์คิวรีต้องโดนเย็บไปกว่า 30 เข็ม ส่วนผู้ชนะก็ต้องบอกว่าช่างมันเถอะ เพราะเหตุการณ์นี้ขโมยซีนทุกอย่างของแมตช์นี้ไปหมดแล้วครับ Swanton Bomb จากบันไดใน WrestleMania ครั้งที่ 33 จุดเริ่มต้นของแมตช์นี้คล้ายๆในข้อเมื่อกี้เลยครับ ศึก WrestleMania ครั้งที่ 33 ในวันนั้นมี The New Day เป็น host แผนเดิมที่จะเกิดขึ้นในโชว์คือลูกอโลกับคาร์ลแอนเดอร์สันจะเจอกับเอนโซ อมอเร่และบิ๊กแคสแล้วก็คู่ของเชมัสกับเซซาโรในแมตช์ไต่บันไดแบบ3เส้าเพื่อชิงแชมป์แท็กทีมของฝั่ง RAW แต่ก่อนที่แมตช์จะเริ่มขึ้นเนี่ย host ของโชว์อย่าง The New Day ก็ออกมาบอกว่าใจเย็นๆกันก่อนหนุ่มๆ แมตช์นี้จะถูกเปลี่ยนเป็นแมตช์สี่เส้า และอีกทีมหนึ่งก็คือ The New Day ทำท่ายึกยักเหมือนจะขึ้นไปปล้ำเอง แต่แล้วเพลงเปิดตัวของ Hardy Boyz ก็ดังขึ้น คู่แท็กทีมในตำนาน return กลับมาอยู่กับ WWE เป็นเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์คนดูแบบสุดๆ ชนิดที่ว่ากรี๊ดกันสนามแทบแตกเลยล่ะครับ ระหว่างปล้ำมีจังหวะที่เจฟปีนบันไดสูงกว่า 20 ฟุต หรือว่าราวๆ 6 เมตร ที่ตั้งอยู่ด้านนอกเวทีแล้วก็ใช้ท่า Swanton Bomb ลงมาใส่เชมัสกับเซซาโรที่นอนเกยตื้นอยู่บนบันไดที่พาดระหว่างขอบเวทีกับที่กั้นคนดู จากในข้อแรกที่ Swanton Bomb ลงมาแบบเนี้ยแล้วก็แพ้ใช่ไหมครับ แต่รอบเนี้ยชนะละ The Hardy Boyz กลายเป็นแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่ แล้วก็ต้องบอกว่าการ return กลับมาของ Hardy Boyz คือการยกระดับแมตช์ไต่บันไดชิงแชมป์แท็กทีมใน WrestleMania ครั้งนั้นอย่างแท้จริงครับ Leg Drop ใส่ Edge จากบันไดที่ตั้งอยู่บนเวที ศึก WrestleMania ครั้งที่ 23 คือโชว์ที่ Jeff Hardy ได้ปล้ำเปิดซิงในแมตช์ Money in the Bank เป็นครั้งแรก แถมนี่เป็นครั้งเดียวในชีวิตด้วยนะครับ โดยนอกจากเจฟแล้วเนี่ยยังมีนักมวยปล้ำอีก 7 คนที่เข้าร่วมด้วย คือมิสเตอร์เคนเนดี CM Punk Edge ฟินลี่ คิงบูเกอร์ Matt Hardy แล้วก็แรนดี้ออตัน โดยทุกคนมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน คือกระเป๋าที่แขวนอยู่กลางเวที ที่จะทำให้ผู้ชนะสามารถชิงแชมป์เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจต้องการในระยะเวลา 1 ปี นี่เป็นแมตช์ที่ Edge ได้รับโชคถึง 2 เด้ง เด้งแรกคือโดนแรนดี้ออตันผลักตกจากบันไดจนหล่นมาข้างล่างเวที หลังจากนั้นยังโดน Matt Hardy จับมานอนบนบันไดที่พาดระหว่างขอบเวทีกับที่กั้นคนดูเหมือนในข้อเมื่อกี้เปี๊ยบ ซึ่ง Jeff Hardy ที่อยู่บนเวทีเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็เลยรีบตั้งบันไดแล้วปีนขึ้นไปทันที โดยมีพี่ชายอย่างแมทคอยยืนเชียร์ให้น้องชายเจ็บตัวอย่างเต็มที่อยู่ข้างล่างด้วย จากนั้นเจฟก็กระโดด leg drop ลงมาใส่ Edge จากความสูงราวๆ7เกือบ8เมตร ดีนะที่ไม่ตาย เล่นเอาทั้งแฟนๆที่ชมอยู่ในสนามแล้วก็ทั้งบ้านเนี่ยอึ้งทึ่งเสียวไปตามๆกัน หลังจากนั้นคงไม่ต้องสืบนะครับ โดดลงมาจากความสูงขนาดนั้นเนี่ยทั้งป่อเต็กตึงทั้งร่วมกตัญญูก็ออกมาเก็บศพเจฟและ Edge เข้าหลังเวที หมายความว่าทั้งคู่อยู่ไม่จบแมตช์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ และเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์ของ WrestleMania ไปเลยครับ หมายถึงที่เขากระโดดลงมาจากบันไดนะ ไม่ใช่ช่วงปฐมพยาบาล Edge spear ใส่ Jeff Hardy จากบันไดใน WrestleMania ครั้งที่ 17 นี่คือแมตช์ TLC ที่ผมยกให้เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยครับ ใครไม่เคยดูไม่ต้องมาคุยกันนะไอหยอกหยอกแต่แมตช์นี้ดีมากจริงๆ ใครไม่เคยดูต้องไปหาดูนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ 17 เป็น rematch จากศึก SummerSlam ปี 2000 ระหว่าง 3 ทีมที่โคตรฮอตณเวลานั้น อย่าง Dudley Boyz The Hardy Boyz แล้วก็ Edge and Christian โดยมีแชมป์แท็กทีมเป็นเดิมพัน นี่เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆ เต็มไปด้วยจังหวะหวาดเสียวเสี่ยงตาย เรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดทั้งแมตช์ ต้องบอกว่าทั้ง 3 ทีม 9 คนในทุ่มเทเกินร้อย จนแมตช์นี้แทบจะขโมยซีนของ WrestleMania ครั้งนั้นไปเลย สมกับเป็นยุคที่พีคที่สุดของ WWE จริงๆ แต่ไฮไลท์ที่เด็ดที่สุดของแมตช์นี้ต้องยกให้กับจังหวะที่ Jeff Hardy กำลังปีนบันไดเพื่อไปปลดเข็มขัด แต่บับเบิลเรย์เนี่ยก็ดันมาหวังดียกบันไดออกทำให้เจฟห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศ ในขณะเดียวกัน Edge ที่อยู่บนบันไดบริเวณมุมเวที เห็นว่าจังหวะนี้เข้าทางสุดๆ ก็เลยกระโดดพุ่งมา spear ใส่เจฟจนตัวแทบขาดกลางอากาศ กลายเป็นซีนสุดคลาสสิกตลอดกาลของ WrestleMania ไปเลยครับ คือถ้าให้ตัดไฮไลท์ของ WrestleMania เนี่ย จังหวะนี้ยังไงก็ต้องมี และนี่คือ 5 เหตุการณ์เสี่ยงตายของ Jeff Hardy ในแมตช์ไต่บันไดครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ส่วนหนึ่งเท่านั้น ผมไม่ได้หยิบมาเล่าทั้งหมด ใครอยากช่วยเสริมช่วยเติมตรงไหนจัดมาได้เลย แล้วช่วงนี้มันก็มาอีกแล้วนะครับ รอบ 3 ละ ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ